ว่า สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ามายืนให้ทั่วถึงค่ะ สวัสดีครับ โอ้ย พอยืนสี่แบบนี้แล้วคิดถึงเลยเนาะ อ่ะ ถอยหน่อยไหมถอยหน่อยไหม อ่ะถอยให้หน่อยถอยให้หน่อยอ่ะถอยหน่อยนึง
โอ้โห
โอเคครับ
ไม่อยากมายืนข้างๆเลยอะหล่อเกินอะสองคนเนี้ย
แหม คุณสองคนก็ใช่ย่อยเอ้ยมันมีไมค์แค่อ๋อ อ๋อคุณละหนึ่งแต่ อ่ะ <laughs> ไม่น่าจะ ทุกคนเราชื่ออะไรครับ
แนะนำตัวธรรมดามันธรรมดาไป
โอ้ย อ่ะ คือไม่ไม่ต้องพูดต่อเลยอ่ะ
ไม่ นี้โฟกัสนะโฟกัสนะ สวัสดีครับคนนี้คือ
อุ้ยคุณ genius ว่ะ
ไงอ่ะเป็นไงล่ะ
คุณมันโคตร genius เลยอ่ะ
ธรรมดาโลกไม่จำ
เอามาเอาเมื่อกี้ได้ปะ
ไม่มีใครจำโอเค โอเคไม่ได้
อ่ะ ยังไงนะ ก่อนเลยพี่ เอาเอามันคือเราเราข้ามช่วงแนะนำตัวไปแล้วใช่ไหม เอายางด้วย ไม่ต้องแนะนำตัวก็ได้ อ่า
ไม่ต้องแนะนำตัวหรอกแนะนำให้ไปรู้จักกับแม่เราเลยดีกว่า
เออ ถ้างั้นนอกจากแนะนำไปรู้จักแม่แนะนำไปป้าเราด้วยเลยดีกว่า
เจ้าชู้ เกิน
ได้ ได้ไป อ่ะต่อต่อต่อพูดบ้างเร็ว พูดอะไรก็ได้ นี่คือเวทีของเรา
สวัสดีสวัสดีค่ะพี่ฝรั่ง พี่ชัญญานะคะ
พี่จะบอก
โอเค
สวัสดีค่ะ น้องเอย่าค่ะ
อ่ะไหนฝั่งนู้นบ้างสิยังไงเอ่ย ไม่เจอกันนาน
แนะนำตัวทักทายกันแนะนำตัว
ได้ไหมจ๊ะ อ่าพี่มิกมา
สวัสดีครับโดนัทนะครับ
สวัสดีครับโฟนนะครับ
ทำไมถึงทำถึงเป็นคนเป็นคนเท่ๆใช่ไหม อันนี้ก็ทำถึง
เข้ามาขายหล่อ
อ่าไหนไหนไหน
ไป พระเอกของเรา
เอาก็ได้ขนาดนี้ละ สวัสดีครับซันนี่ครับ
สวัสดีครับมาร์คครับ อ่าเฮ้ยพระเอกสวย
อ่ะพี่บอสเบาไม่ได้นะ
อะไรนะ อย่าเมานะ อย่าเบาอ๋ออย่าเบา เออ โอ้โห ระดับผมเนี่ยไม่เคยเบาอยู่แล้ว เช็คเช็คก่อน
เอ้ยเอ้ยแต่งานบวชที่ผ่านมาแบบสเต็ปมันได้อะนะ
เออ
แล้วแบบเอ๊ะเอ๊ะ
นั่นไม่ใช่ผม
โอ้
โอ้โห
ก็เลยจะเต้นขึ้นมาแล้วพอดี
คุณก็ก๊อปเหมือนซะด้วยโอเคสวัสดีอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเสียเวลาเนาะเรามีเวลาไม่มากวันนี้อ่ะ
อ่าครับผม
สวัสดีครับบอสครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้าเฮ้ยแบมแบมพี่แบมแบม เฮ้ยอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
สวัสดีครับเยี่ยมเยี่ยมไม่ใช่ สวัสดีครับโนอึลนะครับ
ต้องต้องแลกตายไหมล่ะ
อ่า
ฟังรู้เรื่องไหม ไม่ใส่หน้าคนไม่รู้เรื่อง เชิญมหาสมุทรครับ นี่แล้วทำไมเสียงใต้เขาต้องกดเสียงต่ำเพราะตัวมันทองแดงมันเลิก เดี๋ยววันนี้เริ่ม มีข้ามเมา ใช่ไหมคุณคุณต้องหลับ
ฮะ
โอ้โห จะไปแล้วเหรอไปกินข้าวเหรอ
เอ้า จะไปกินข้าวแล้วเหรอ
นี่
ไม่ถึงให้พูดใช่ไหม อ๋อบอกว่า หมาสมุทรรักคุณต้องรักนะครับ
อ่า แต่ เมื่อกี้มีเรื่องสงสัยอยู่อย่างหนึ่งผมเชื่อว่าทุกคนสงสัยเหมือนกัน
อ่ายังไง
ไอตอนท้ายสุดของซีนไอชอบเลขแปดเนี่ย มันแปดยังไงครับผมผมอยากรู้
อ่าจริงก็ถามอยู่เก้าสิบให้เท่าไหร่ให้แปด
เออ เออจะเอาไปเออนั่นแหละทุกคนเขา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 ก็คาดหวัง
แปดแปดอะไรแปดโมงเช้าถึงแปดโมงเย็น หมายถึงแปดโมงเช้าที่ฉันรักเธอ
ถึงแปดโมงเย็นฉันรักเธออ่าโอ้ย
อ่า ก็ยังรักเธออยู่ แปดแปดแปดโมงเออแล้วแปดโมงเย็น
จำไม่
ใช่ปอดพูดถูกขอบคุณมากปอดที่ช่วยพี่
สี่แปด
สองทุ่มนะครับผม สวัสดีครับผมโน่นนะครับ
สวัสดีครับพี่นะครับ
พอได้ไหมพอได้ไหม
จะบอกยังไง ไม่ต้องถือแก้วด้วยถือแก้วด้วย
ผมผมผมอะงงมากเลยนะ ผมงงมากเลยนะผมปล่อยปล่อยคอนเทนต์เพลงงานก็แล้ว เต้นก็แล้ว โผล่ไปงานบวชวันเดียวล้านวิวงงมาก
คนชอบอะไรสนุกสนุก
ผมชอบอะไรสนุกสนุก
ชอบอะไรสนุกสนุก
ผมเต้นไม่เป็นผมเต้น
ผมเต้นไม่เป็นหรอก ผมเต้นไม่เป็นหรอกแต่แต่คุณพี่มีเพลงไหมครับ
เพลงไหม ไอ้ขอสเต็ปเท้าด้วยนะขออีกรอบขออีกรอบ
จังหวะอยู่ในหัวใจ
ไม่มีการไม่ได้
จริงๆแล้วแก้วฟรีเซอร์ทำมาเพื่อ
ไม่แก้วฟิลเตอร์เนี่ยจับปุ๊บเต้นปั๊บ
มีด้วย จำลองจำลองขออนุญาตขออนุญาต อ่ะสาม
สอง หนึ่ง
ขอเพลงด้วยขอเพลงด้วย เพลงมีอ๋อสักครู่
รอรอแป๊บเราเตรียมเตรียม
สักครู่สักครู่แหมอย่าเพิ่งถืออย่าเพิ่งถือ
แม็กซ์เตะว่ารอแป๊บ
อันนี้ซ้อมอันนี้ซ้อมจับ
ไปไม่ใช่ ลืมลืมไปก่อนแล้วพูดถึงเรื่องแก้วอ่ะข้ามไปเพลงอยู่
ให้ให้ให้น้องให้น้องเต้นมาก โอเค วันนี้เรามีเกมดีกว่า ยืนเรียงกันอย่างเงี้ยมันธรรมดาไป
อ่ะ
ใครถือแก้วต้องเต้น
ใครถือแก้วต้อง
ใครถือแก้วต้องเต้น
เริ่มที่พี่บอสพี่บอสเริ่มก่อน
ใครคือพี่บอสวะ
เป็นตัวอย่างไงไหนๆเรา
อ๋อเป็นตัวอย่าง
เราเคยไปเต้นที่งานบวชมาแล้ว
ได้ ฮะ
ใช่
เอา เต้นเบาสุดโดนทำโทษก็คือโดนหอมแก้มนะ ใช่ไหม
หอมใครนะ
วันนี้ไม่ค่อยมีแรงเลยฮะ
โอเคอ่ะแม้แต่ว่าพร้อมมากแต่ว่า เราต้องเริ่มที่อุ้ยรบกวนรบกวนพี่เอาหลอกมาได้ไหมครับ อ่ารบกวนขอบคุณครับโอ้ยสวยยังใจดีอีกเนี่ยเรา น่ามาก
ยังไง
นับหนึ่ง
พี่เต้นไม่เป็นจริงๆนะ
สอง สาม
ไป อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยไปไปไป
ไปไปโหฝั่งนี้โอ้
ไป
เฮ้ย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 
โอ้โอ้ เอาเอาจริงก่อน มา เมลอนเมลอนเมลอนเลย
แก้วเลย เดี๋ยวมองหาก่อนใครตัวจี๊ดอยู่ไหน ใครตัวจี๊ดแถวนี้
ยังไง
ใครตัวจี๊ดแถวนี้ แต่แต่แต่
เพลงมาเพลงมาเพลงมา
ไม่มีแก้วจะกูจะเต้นทำไมเนี่ย ฟอร์ด พี่ว่าระดับฟอร์ดเนี่ย
หนึ่ง
เออเออเออ
เต้นไม่เป็นเต้นไม่เป็นไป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 
เฮ้ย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 ชะชะเฮ้ยเฮ้ย
เหลือกี่นาทีแล้วเนี่ย
เออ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 เอ๊ะ you you dancing dancing dancing
แล้วอ่า
เออเออ
เมลอน โอเคเดี๋ยวเวลาจะหมด
โอเคสนุกสนุกกันเบาๆสนุกกันเบาๆชอบไหม ถ้าสมมุติว่ามันจะมีงานอะไรแบบเนี้ยจะมากันปะ แล้วงานจอยๆอย่างเงี้ยจะมากันไหม
งานบวชเหรอ
งานบวชไง งานบวช
เออเดี๋ยวงานบวชผมจัดให้เลยยังแหละนะ
หมายถึงจะจัดงานบวชใช่ไหมเมื่อกี้
ได้เราก่อนเราก่อนนะโอเค
โอ้เหนื่อยเลยอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้น้องพูดหน่อยดีกว่ามาลองลองพูดกันแบบว่าอยากอยากคุยกับแฟนๆไหมอ่ะ อะไรบ้าง
เมื่อกี้เต้นเป็นไงครับพี่โด
เต้นก็เหนื่อยเพราะว่าพี่ก็เต้นไม่เป็นเหมือนกัน เดี๋ยวเดี๋ยวคืออะไรไม่เชื่อกันเหรอ เต้นไม่เป็นจริงๆแต่แต่โฟร์เต้นเก่ง
พี่โบก็เลยจะโชว์เต้นอีกรอบหนึ่ง
ไม่เกี่ยว พักพักก่อน เต้นจนปวดหลังเลยวันนี้ เต้นหนักไปหน่อย
ปวดหลัง
แล้วพี่ซันเซ็ตเต้นยังไงครับ
พี่ซันเซ็ตเต้นยังไงฮะ
พี่ซันเซ็ต
สองสามเออแจวมาแจวจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลลึกๆอ๋อคนละเพลงเหรอ
ไม่นัดก่อนนัดกันก่อน
อะ แจวเต้นยังไงไม่รู้ เดี๋ยวจะเอาจะเอาแจวมาก่อนละโอ้ยดูเนี่ยแต่ละคนเนี่ยศิลปินค่ายนี้เขาชอบเต้นกันนะ
ชอบเต้น
ไม่ไม่ต้อง คุณอยากให้ผมเต้นเลย คุณอยากให้ผมเต้นเลยอะอะไรนะ อะไรนะอย่าบอกนะ
นี่นี่แต่เขาเขาเพิ่งถ่าย เอ็ม วี มา
เขาเป็นอ้าวเอ้ยเอ้ยขอ spoil หน่อย
ไอเราเนี่ยมันไม่ได้ไปดูเขาถ่าย อยากให้เขา spoil ท่า
เออ
จริงๆท่า
เออไอไอเราก็ก็เหมือนกันก็ก็ไม่ได้ไปดูเขาหรอก เราเล่นเป็นไงแต่ว่าอยากจะบอกว่า โหดมาก เห็นแวบๆแล้วแบบแวบเดียวอะ เห็นแวบเดียวแล้วนะฮะก็เดี๋ยวรอดูเลย นะของคนอื่นเนาะก็
อ่า
สุดยอดมากจริงๆนะโอเคน้องๆมีอะไรอยากพูดไหมรู้สึกว่า
อ่าแล้วละ
airtime พี่เยอะเหลือเกิน ไหนน้องน้องเอย่ากันเนาะอ่ะพี่ย่าสักหน่อยสักหน่อยดีกว่า
ไอ้สาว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 พูดอะไรบ้างสิลูก
สาวๆสักหน่อยดีกว่า
อ่า
ชวนชวนแฟนๆคุยหน่อย
อ๋อ
อ๋อ
ไม่อ๋อ
ไม่อ้อ
อ๋อ อ๋อ
ก็ ชวนแฟนๆหรือจะชวนแฟนข้างล่างคุยก็ได้
อ๋อชวนชวนชวนแฟนแฟน พี่เขาบอกว่าพี่เขาจะมาเป็นแฟนให้หนู เพราะว่าหนูร้อน
โอ้ย อีมีพัดลมนะจ๊ะ
พัดลมไม่มีอ่ะ
ตัวอ่อนมัน
แกไปกอดเขาได้ยังไงเขาเป็นลูกมีพ่อมีแม่นะ
อ๋อ อะไรอะไรพูดลิ้นมันพัน
ลิ้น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 มันเปรี้ย
ค่ะ นั่นแหละค่ะก็
อะไรนะอะไร
ขอบคุณที่พี่ๆมาหาพวกเราค่ะดีใจมากค่ะที่ได้เจอกัน
โอ้ อะไรนะ
เย้
อืมเจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากกว่าผมอีกนะเนี่ย
อ่าอ่าไหนไหนพี่ฝรั่งมีอะไรอยากพูดไหมครับ
ก็ขอบคุณมากๆค่ะที่ทุกคนมาในวันนี้นะคะ
อ่า ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
เต้น
ที่จริงสองคนเนี้ยเขาเสียงสวรรค์กันมากนะเดี๋ยวไว้มีโอกาสคุณจะได้ฟังเสียงของเขา ฮะ เสียงสวรรค์เหรอ
คุยกับแม่ซื้ออยู่ข้างบน สวัสดีครับคุณพี่
อุ้ยมีคนอยู่จริงด้วย
มีคนที่อยู่ข้างบนด้วย สวัสดีทุกคนครับ โอ้ สวัสดีทุกคนที่อยู่ข้างบนด้วยนะครับผมก็ประมาณสิบคน แต่ว่าข้างล่างเยอะกว่า
โอ้ย
อะไรนะ อะไรนะ แป๊บหนึ่ง
ห้านาที
ห้าชั่วโมง โอเคห้าชั่วโมงอยู่ไหม ใครจะอยู่ก็อยู่ผมไม่อยู่แล้ว
อ่ะ เร็วๆห้าทีสุดท้ายเผื่อใครอยากมีคำถามเผื่ออยากถามให้ตอบ ฮะฮะ อ๋อโอเคเผื่อมีใครอยากมีคำถามโยนคำถามขึ้นมาสักคำถามสองคำถามอ่ะครับยังไงจ๊ะ
ผมมีผมมีผมมี เกี่ยวกับซีรีส์
อ่ายังไงจ๊ะ
สรุป ต้องรักมหาสมุทรจริงหรือเปล่า
ก็บอกอยู่ว่าต้องรักมหาสมุทร
คุณ
ก็พูดอยู่ชื่อซีรีส์ก็บอกอยู่
คุณต้องรักเลยครับเป็นคนปากไม่ตรงกับใจ
เอ้าเหมือนเหมือนเหมือนคนที่ชื่อพีทป่ะพีทวสุธรอ่ะ
แอบคล้าย
อ่า
เขาเป็นคนปากไม่ตรงกับใจ ไม่ไม่แล้วแล้วมันเมื่อกี้มันเห็นซีนหนึ่งคุณคุณแบบทำไมดูรักกันจังเลยอ่ะแค่แบบในในภาพอ่ะ
อ๋อผมเหรอ
โผล่มาหนึ่งฉากอ่ะ
อ๋ออันนั้นผมเหรอนึกว่าคนหน้าเหมือน
จริงอ่ะคือเรื่องนี้มันมีความพิเศษอย่าง
ยังไงจ๊ะ
คือเรื่องนี้เราใส่ความความเรียวเข้าไปด้วย อ่าใครที่แบบอาจจะอินกับ เอ่อบรรยากาศรักหรืออะไรก็ตาม ก็อาจจะ
คือพูดอย่างเงี้ยตื่นเต้นเรา
เออ
ตื่นเต้นเหมือนกัน
ไม่ พี่ก็ตื่นเต้นก็เลยหันไป นั่นแหละตาขวางมาแล้วกลัว spoil ไงจริงๆจริงๆอยากจะบอกว่าใครที่คิดถึงนะฮะก็ น่าจะได้เจอกันในซีรีส์เรื่องนี้เนาะต้องรักมหาสมุทรเนาะก็อยากจะฝากด้วยนะฮะถ่ายในน้ำด้วยนะนี่นี่เขาบอกว่าเขาเจอปลากระเบนใช่ไหม
ใช่ใช่
เออเป็นไงได้ได้เล่นกับปลากระเบน
ที่ปลากระเบนเนี่ยเวลามันอยู่มันมันนิ่งมากใต้น้ำอ่ะมันมันแทบมองไม่เห็นเพราะมันสีเหมือนทรายมากเวลามันอยู่มันอยู่เรียบแบบเรียบมากๆอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกไม่ควรไปยุ่งกับมันเดี๋ยวมันดีดใส่อะไรเงี้ย ใช่
นั่นแหละทุกคนก็ ต้องรักมหาสมุทรแต่ทุกคนต้องดูนะครับผมก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับผม
ใช่ครับ
ฝากทุกๆคนในซีรีส์ต้องรักมหาสมุทรด้วยนะครับ
โป๊อ๋อเสื้อโป๊ เออ แต่ง โทษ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 
จะเปิดทำไมเรา
เสื้อเขาอยากให้เธอเปิดใจ
เนี่ยอย่างเงี้ยมันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เห็นไหม เห็นไหมเออเอาหน่อยเอาหน่อยบอลเอาหน่อยเอาหน่อย
อยากเปิดใจเหรอ
เอาหน่อยสิเฮ้ยแต่ผมผมผมขอผมขอนิดนึงนะผมขอชมนิดนึงนะพวกคุณสองคนเนี่ยวันนี้คุณดูดูมีออร่าสี่คนห้าหกคนทุกคนเนี่ยดูมีออร่ามากนะไปทำอะไรมาหรือเปล่า
ยังไงครับ
ฮะคุณไปคุณไปทำอะไรมาหรือเปล่า
ผมไปงานบวชคุณมา คุณบอกคุณไม่เต้น เพราะเพราะคนเต้นเนี่ยจะได้เป็นนางฟ้า
โอ้
จะได้เป็นเทวดาเดินดิน
บุญ อิ่มบุญไงเต้นจนอิ่มบุญ
คุณแบบเผื่อผ่านทีนะพวกบุญ
โอ้โห บุญ อิ่มอิ่มจนอิ่ม
จะจุกแล้ว
อิ่มจะจุกแล้วเออนะฮะผมก็ วันนี้วันนี้ถือว่าเป็นวันดีอีกวันหนึ่งเนาะที่เราได้ดูตัว teaser ของ ต้องรักแล้วอ่ะก่อนจะฝากอะไรไหม on วันไหนนะลองย้ำอีกทีนึงก็ได้
อ่าอีกสักรอบนะครับทุกคน on air วันแรกนะครับเผื่อใครฟังไม่ทันเมื่อกี้นะครับทุกวันอาทิตย์นะครับวันที่ตอนแรกในวันที่เก้ามิถุนายนนี้นะครับเร็วๆนี้อีกหนึ่งเดือนข้างหน้าเราจะได้ดูกันแล้วครับทุกคนทางช่อง จี ยี่สิบห้านะครับเวลาสี่ทุ่มครึ่งครับ
ใช่ใช่แล้วก็มีเวอร์ชัน uncut ด้วยนะครับเรียกว่าคมชัดแบบ
อุ้ย
โฟร์ เค เลย
เฮ้ย uncut
อืม uncut ก็จะมีความแบบความแซ่บความแบบความเผ็ดอยู่ในนั้น
เออ เอ้ย อะไร
มากกว่าเดิมไง
เฮ้ยแต่เขาจุจุอะไรกันคู่หนูจุจุอะไรกัน เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เห็น
อย่าบอกนะ
ไม่บอก
เนี่ย
เอ้ยแต่ผมแอบเห็นผมแอบเห็นของคุณ มันมีช่วงหนึ่งที่ผมไปเกาะไว้ทุกคนและดีๆฮ่าฮ่า เขาถ่ายฉากอันนั้นกันอยู่ หมายถึงว่าถ่ายฉากที่อยู่ในทะเลเฉยๆเดินเล่นกัน มันไม่มีอะไรคำพูดผมอาจจะกำกวมแต่คือผมพูดไปเรื่อย
มีคนบอกว่าผมแอบไปเห็น แบบเดินไปแบบ ดูดอยู่เลย ดูดดูด
น้ำมะพร้าว
ริมทะเล ไม่
ใช่เข้ามา
คนนี้น่าจะเห็นทุกอย่างเพราะว่าเขาแอบไปหาที่เกาะมา
ใช่ใช่ผมได้มีโอกาสได้พามะช่วงนั้นเขาไปถ่ายกันแล้วผมมีโอกาสได้ไปหาที่เกาะคือทุกคนเนี่ยอยากบอกว่าทุ่มเทมากๆนะทุกคนเลย รวมถึงทีมงานด้วยวันนั้นแบบตัวโอ้โหผิวก็คือไหม้หมด่เลยนะฮะก็ฝากด้วยเรื่องนี้น่าจะนะอย่างที่อย่างที่ฟอร์ดบอกมันจะสะท้อนให้เห็นถึง
ใช อ่ะ อืม
การท่องเที่ยวของประเทศไทย
ของประเทศไทยด้วย เพราะว่าจริงๆเราตั้งใจถ่ายฟิล์มทะเลที่บอกว่าแบบทั้งข้างล่างทั้งในทะเลข้างทะเลชายหาดทุกอย่างคืออยากให้ออกมาสวยที่สุด อยากให้เห็นว่าเออจริงๆแล้วอ่ะทะเลไทยเราอ่ะมันก็น่าเที่ยวเหมือนกันนะ
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่า
ครับ
เราถึงช่วงเวลาเป็นมงคลฤกษ์กันแล้วสิ เรามาถ่ายรูปร่วมกันหน่อยดีกว่านะทุกคนอ่ะเดี๋ยวพี่หน่อยนะจ๊ะทุกคนอ่ะขยับขึ้นมาข้างหน้านิดนึง อ่ะทุกคนอ่ะข้างหลังเปิดไว้ไปนิดนึงได้ไหมจ๊ะ แบบ อ่ะคราวนี้นั่งลงนิดนึง สองสาวนั่งได้ไหมสองสาวนั่งได้ไหมนั่งได้เนาะนิดนึงนิดนึงนิดนึง ถือครับ นี่ดีกว่าเดี๋ยวกล้องนี้นะ เจอชูเจอชูครับเจอชูมา บังไหมไม่บังเนาะ ไม่ได้ไม่ได้หรอไม่ได้หรอ พี่พีทด้วยพี่พีทไม่ได้ดีกว่าไม่ได้ดีกว่าเดี๋ยวมันไม่เข้าเทียมด้วยขอทุกคนขอทุกคนถอยนะครับผู้เชียร์ โอเคมาทุกคนมาพร้อมกัน อ่ะขยับจึ๊บ โอเคพร้อม มา พร้อมกัน สามสองหนึ่ง capture สามสองหนึ่ง ขอเป็นโวดีได้ไหมครับ
อ่า
ขอเป็นวิดีโอได้ไหม
เดี๋ยวนะเหมือนเมื่อกี้ผมมองกล้องโทรศัพท์
นี่เรามาเช็ค keyword กันดีกว่า
อ่า
ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมา
ครับผม
เราจะไม่บอกด้วยว่าว่าจะพูด keyword อะไร
ครับ
เรา
ตัวจริงตัวจริง
ไม่ล่ะ
ตัวจริง
ป้าเดี๋ยวพร้อมกันนะครับวิดีโอ สามสองหนึ่งโหเธอ
วัน
ทุกคนยังคงเหมือนเดิมขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณครั
บ อ่ะ ลุกระวังนะจ๊ะลุกระวังกันนะจ๊ะทุกคนอ่ะลุกระวังเนาะ โอเค มาร์คเข้ามาเรียบร้อย ขอบคุณครับโอเคลุกเบาๆโอเคครับก็หมดเวลาแล้วนะครับสำหรับการรวมพล
หมดเวลาแล้วนะครับ
ใช่นะครับทุกคนไหว้พร้อมกันสามสองหนึ่ง่สวัสดีครับ
สองหนึ ง และพวกเราหมดเวลาก็จริงแต่เราจะขอฝากเวทีนี้ให้กับ FortPeat
อาบะ ไม่ได้ โอเค